ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยแล้วนะคะ ค่ะ เปลี่ยนพศใหม่แล้วค่ะ ปีใหม่แล้วค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็มีของสวยงามฝากเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เป็นผ้าค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะ ผ้าชายคุยนะคะ คลุมไหล่ชายคุยลายยกขิดแพรวานะคะ สีนี้เป็นสีเหลืองอิฐนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คลุมไหล่ชายคุยนะคะ ค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ให้กับญาติพี่น้องของเราเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ รหัสสี่ค่ะ เป็นผ้าชายคุยนะคะ ค่ะ ผ้ายกขิดชายคุยนะคะ ค่ะ ผ้ายกขิดชายคุยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะ พกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนค่ะ พกติดตัวง่ายค่ะ เป็นผ้าเบานะคะ ค่ะ เนื้อผ้าเบามากค่ะ นิ่มมากค่ะ เป็นผ้าเกรด เอ เลยแหละค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี้ค่ะ เป็นผ้าเกรด เอ นะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าห่มชายคุยนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ สีม่วงค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันกับญาติพี่น้องนะคะ เหมาะสมมากค่ะ ไปให้ของขวัญกับญาติพี่น้องนะคะ เป็นผ้ายกขีดชายคุยนะคะ ผ้าห่มนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะ ชายคุยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รหัส หกนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนมักสีไหนโทรทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะ พกติดตัวค่ะ เอาไว้ติดบ้านก็ดีนะคะ เวลาเราไปค่ะ เรามีรถประจำบ้านประจำตัวส่วนมากทุกวันนี้ค่ะ จะมีรถประจำบ้านนี้ค่ะ เกือบทุกท่านนะคะ ค่ะ เอาไปใส่รถไว้ค่ะ เวลาอากาศเย็นๆหนาวแอร์เย็นๆนะคะ พกติดตัวนะคะ จะเหมาะสมมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าชายคุยนะคะ ค่ะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ คลุมไหล่นะคะ คลุมไหล่ชายคุยยกขีดแพรวาค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงนะคะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีทุกค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สีนี้ค่ะ เป็นสีเทานะคะ รหัสสองค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ราคานี้ถูกมากค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องของเราเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ หรือพกติดตัวขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ สีนี้เป็นสีเทาค่ะ รหัสสองสีเทานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าฝ้ายคลุมไหล่ค่ะ ค่ะ ยกขีดลายแพรวานะคะ ลายแพรวานี่ค่ะ กำลังมาแรงนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะมีลายเล็กลายใหญ่นะคะ แต่วันนี้คุณแม่ไม่ได้หยิบลายเล็กค่ะ อันนี้สีรหัสสิบเอ็ดสีเขียวนะคะสีฟ้าค่ะคุณพูดผิดนะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะยกขีดลายแพรวานะคะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ราคาร้อยยี่สิบบาทค่ะ สีฟ้านะคะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดนะคะ คลุมไหล่ยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะชายคุยค่ะ สวยงามมากค่ะ ห่มก็ได้ค่ะ พันคอก็ได้ค่ะ เวลาเราใช้งานนะคะ ค่ะ ค่ะทำแบบไหนก็ดีหมดนะคะ ค่ะ ช่วงนี้อากาศยังหนาวยังเย็นอยู่นะคะ เพราะว่า ค่ะช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะ มีงานเยอะนะคะ ห่มพกติดตัวค่ะ ไปงานคอนเสิร์ตนะคะ ค่ะ เวลากลางคืนหนาวเย็นมาค่ะ พกติดตัวค่ะ ค่ะพกง่ายนะคะ เนื้อผ้าเบานะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ เนื้อผ้านิ่มเบาค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดนะคะ ค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะสีนี้ค่ะเป็นสีโอวัลตินนะคะ ค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นสีโอวัลตินนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะรหัสเก้าค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะพวกนี้ค่ะ สีทูโทน สีนูดๆค่ะ ค่ะ ออกสีโอวัลตินค่ะ ค่ะ เป็นสีแบบธรรมชาติค่ะ ค่ะ ราคาร้อยยี่สิบบาทค่ะ ยกขิดค่ะ เป็นผ้ายกขิดนะคะ คลุมไหล่ยกขิดลายแพรวาค่ะ ค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ พกติดตัวขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ สบายมากค่ะ มันเป็นผ้านิ่มนะคะ ค่ะ ราคาร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนมักสีไหนก็โทรทักบอกคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จัดตามที่คำโทรมานะคะ ค่ะ คุณแม่ ค่ะ คุณแม่จัดตามลูกค้านะคะ ค่ะ จัดของตามไอจัดของตามปกนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นสีกะปิค่ะ รหัสแปดสีกะปินะคะ ค่ะคลุมไหล่ชายคุยนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คลุมไหล่ชายคุยนะคะ ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ พกติดตัวขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ สบายมากนะคะ ค่ะ หรือเป็นผ้าพันคอค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของพี่น้องชาวไทยของเรานะคะ ค่ะห่มแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราพกติดตัวค่ะ เป็นผ้าห่มค่ะ เป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะ เวลาเราไปนอนค้างคืนค้างวันกลับบ้านญาตินะคะ เราไป ค้างคืนค้างวันค่ะ เราพกติดตัวไปสบายง่ายนะคะ เป็นผ้าเช็ดตัวก็ได้ค่ะ ผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะ ผืนยาวด้วยค่ะ ยาวสองเมตรค่ะ เป็นสีกะปินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ถูกมากๆค่ะ ค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ญาติพี่น้องของเรานะคะ ค่ะ เหมาะมากค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ชายคุยค่ะ ค่ะเหมาะสำหรับให้ของขวัญกับญาติผู้ใหญ่นะคะ กับญาติพี่น้องของเราเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะยังไม่มีนะคะ ถ้าคุณแม่มานะคะ ค่ะเดือนนี้ค่ะ ทั้งเดือนเป็นเดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีชมพูค่ะ รหัสสามค่ะ ค่ะสีนี้เป็นสีชมพูรหัสสามนะคะ สวยมากงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ รหัสสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ ค่ะผ้าคลุมไหล่ชายคุยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ยกขีดลายแพรวานะคะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ ผ้าเกรดเอมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้านิ่มนะคะ ผ้าเกรดเอนะคะ ค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ เป็นผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ สีนี้เป็นสีแดงนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ รหัสหนึ่งสีแดงค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ เป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านจะสะดวกใช้นะคะ ค่ะ เพราะว่าผืนใหญ่ผืนยาวค่ะ ค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ยังไม่มีของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ โทรทักคุณแม่มาได้นะคะ ค่ะ คุณแม่จัดให้ค่ะ ราคา ร้อยยี่สิบบาทนี่ค่ะ เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่ค่ะ ได้สิบผืนนะคะ ถ้าซื้อผ้าไหมได้ผืนเดียวนะคะ ค่ะ ไม่พอญาตินะคะ ค่ะ เอาผ้าฝ้ายนี่แหละค่ะ ถึงจะครบญาติค่ะ ค่ะ เป็นของขวัญให้ปีใหม่นะคะ เดือน เดือนมกรานี่ค่ะ เป็นเดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ยังไม่สายนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาค่ะ ทักคุณแม่มานะคะ คุณแม่จัดตามคำเรียกร้องมานะคะ ค่ะ ราคา ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ สีเขียวนะคะ ผืนนี้เป็นสีเขียวแก่นะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ชายคุยยกขีดแพรวานะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ไม่แพงนะคะ ราคานี้พอหยิบพอจับเป็นของขวัญให้กับ ญาติผู้ใหญ่ของเราเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ ราคา ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าชายคุยค่ะ ค่ะ ห่มก็ได้ค่ะ พกติดตัวขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะ สบายมากค่ะ เรามีเพื่อนคู่ใจค่ะ ไปติดตัวไปหนึ่งผืนค่ะ ค่ะ บางท่านเอาคนละห้าหกผืนนะคะ เพราะว่าญาติเยอะอย่างนั้นค่ะ โทรตามโทรมาหาคุณแม่นะคะ ค่ะ ราคา ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ สีนี้สีน้ำเงินนะคะ คลุมไหล่ชายคุยนะคะ ยกขีดแพรวาค่ะ เป็นลายยกขีดแพรวานะคะ ค่ะ ลายนี้ค่ะ พวกนี้ขายดีมากค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ พวกยกขีดแพรวาจะมาแรงนะคะ ค่ะ ราคา ร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะคลุมไหล่ชายคุยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ยกขิดแพรวาค่ะ สีนี้สีน้ำเงินนะคะ รหัสสิบค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ท่านโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่จัดตามคำบอกมานะคะ จัดตามคำนะคะ ค่ะ ท่านทักมาผืนไหนก็จัดให้ค่ะ ค่ะ ผืนนี้ค่ะ เป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขิดค่ะ คลุมไหล่ฝ้ายยกขิดแพรวานะคะ ค่ะ สีแดงคลั่งค่ะ รหัสเจ็ดค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราแล้วก็เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะ ยังไม่สายนะคะ เดือนมกราคมนี้ให้ได้ตลอดนะคะ ปีใหม่นี้ค่ะ เราไม่เลือกวันนะคะ เราไม่เลือกวันแต่วันที่หนึ่งที่สองนะคะ เรามอบของขวัญให้กันและกันนี่ค่ะ เดือนมกราเนี่ยค่ะ ทั้งเดือนเลยค่ะ ค่ะ ท่านยังไม่ได้นะคะ โทรทักคุณแม่มานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคานี้ค่ะ ไม่แพงนะคะ ค่ะ เป็นราคาที่พอหยิบพอจับได้นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ ถูกมากๆนะคะ ค่ะ เป็นผ้าห่มคลุมไหล่ค่ะ หรือเป็นผ้าพันคอแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ราคานี้ถูกมากค่ะ สีแดงคลั่งค่ะ ผืนนี้เป็นสีแดงคลั่งนะคะ ค่ะ คลุมไหล่ชายคุยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายคลุมไหล่ชายคุยยกขิดแพรวาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ พอหยิบพอจับฝากเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ ค่ะ ปีใหม่แล้วค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่คำว่ารวยๆค่ะ